ไม่ทำไมหน้าเย็นๆวะ ไว้ตกใจด้วยว่าคน
ในบ้านในสองตัว
เฮ้ย <laughs> ยิงไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ยอะไรแบบ น้องพี่อยากชุบน้องมากเลยนะแต่ว่ามันไม่มีเลือดว่ะ
พบศัตรูแล้วขอบคุณนะ
ขอบคุณนะไม่เป็นไรหรอกน้อง อ้าว อ้าวเฮ้ย แปลกแปลกแปลกๆแล้วนะ นี่เป็นไงล่ะเจอกู
Double kill.
ฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะแบบ นี่ เก็บสี่เก็บสี่ไว้มาได้จริง
Triple kill.
ไหนน้องไหนน้อง เอ้ยเอ้ย มันอยู่บนฟ้า <laughs> แม่งโง่แม่งยังโกมันอยู่บนฟ้าเมื่อกี้ผมเล็งมันเลยแล้วผมยิงมันไม่โดนไงเออแต่แลมเต็มแลมเต็มเต็มแต่แลมเต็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 ม ว้าวหมีมาอีกหนึ่ง ไปหนึ่งน้องไปหนึ่งน้องไปหนึ่งน้องเดี๋ยวพี่ทำให้
First blood.
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไอ้วอลมันมาอยู่บนนี้วะเมลอนเมลอนเมลอนเลย เฮ้ยจะมาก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 ตัวนี้จะมาก วันแล้ว กูชนะกูต้องมาทาแป้งไงนะบักดากี้เฮ้ยนี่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  อย่างนี้แล้วกัน แม่งจะครบ10 ตัวแล้วหัวกูได้ข่าวแน่ๆเลยวะ ฮัลโหล ออกมาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วออกมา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 เร็วเร็วเร็วออกมา ออกไปเจอกูเนี่ยอ่าฮ่าเว้ยเว้ยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรโกงโกงไอ้โกงไอ้โกงไอ้โกงแบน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 ไอ้โกงไอ้โกงไอ้โกง เย้ นี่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 ไม่เน้นไม่เน้นฆ่ากูเน้นซ้ำ อ้าวเนาะ หวัดดี มา ต่อ เฮ้ยมังกรตกมังกรตกมังกรตก เฮ้ยมันมีคนมาฝั่งนี้มีคนมาฝั่งซ้ายมีคนมาฝั่งซ้าย ไม่ใช่มาแค่คนเดียวแม่งมันเอาพวกมาด้วย
First blood.
แม่งมันเอาเพื่อนมาด้วย แม่งหันแบบแรกคนเดียวหันไปที่สองเอาสองคนแม่งพอหันครั้งสุดท้ายสามครั้งแม่งมาสามคน ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณ5 บาทนะครับสู้ครับได้หมดแล้วน้อง พี่สู้ให้เฮ้ยมันอยู่กับเพื่อน
ช่วยด้วย
หมียังหน้าขาวไหมพี่
หน้าขาวครับหน้าขาวครับเฮ้ย
สุดจัด
เราก็ตาย
ผมสมัครสมาชิกแล้ว
ขอจริงจังก่อน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่แบ็คมันเหลือตัวสไนพี่แบ็คมันอยู่ขวามืออะ
โอเคโอเค1 1 1 1ไปนั่งนั้นทุกคน เฮ้ยไหนวะไหนวะ โอ้โหอยู่นี่
เก็บสีให้ดูหน่อยพี่
ได้เลยน้อง แมว กูนึกว่ากูเล่นเจ็ตในอันนี้อยู่เฮ้ย โอ้มันแอบมันแอบมันแอบ เฮ้ยหัวแตกแล้วนะโอ้โห damage เข้าให้งอโดนหัวนะเอาใหม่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นระเบิดแล้วนะ
First blood.
เฮ้ย เฮ้ยเกือบตาย
โดนหัวเข่า
หัวเขา เอ้ยสู้ๆน้องสู้ๆเอาน้องเอาแล้วกูจะอยู่ยังไง skill มายังวะ เก็บของตรงนี้โอเค
Double kill.
เฮ้ยน้องลบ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 แมงเถื่อนจัดเลยแต่ละตัวทีนู้นอะ โอเค มันจะมาฝั่งนี้มันจะมาทางซ้ายเชื่อผมปะมันจะมาทางซ้ายเว้ยเออออกมาทางขวาแล้วก็ยิงโอเคเอ๊ะเฮ้ย ไปเลยน้อง จัดเลยจัดมาน้อง น้องมันมาน้อง ผมเล่นไม่เป็นเลยเว้ยเกมเนี้ยสู้ๆเด้อน้องๆเออยิงมันยิงมันเออเฮ้ยล้มสองล้มสองไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออได้ได้ได้โอ้โหบักเตอร์มันเอาว่ะมันเอาเรื่องว่ะบักเตอร์เออ
Double kill.
อยู่แถวนี้แล้วว่ะจริงน้องเฮ้ยมันเข้าบ้านมันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน
หน้าพี่พี่ไหวเหรอพี่
ไม่รู้บ้านไหนนะหาเอาแล้วกัน
พบศัตรูแล้ว
พี่หลัง
หลังออหลังออ
หลังซ้อนพี่
เอาโดนดิมันโดนแล้วน้องมันโดนแล้วโอ้โหโคตรสุด นี่เดี๋ยว
มีข้างใน
น้อง น้องนิดเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหได้อยู่ไปกินพอได้เล่นอยู่พอได้เล่นอยู่ โอเคฝั่งนี้ไม่มีคนเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆละแปลกๆละแปลกๆละเนี่ยเฮ้ยแปลกๆละเฮ้ยแปลกๆละ โอเคถ้าผมไปข้างล่างนี้จะได้ป่าวะ อ่ะ
พี่
อุ้ยตัววีเลยน้องโอ้ my god ยิงมันยิงมันเออนั่นแหละสวยสวยน้องเยี่ยมชุบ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 เออให้มันรู้ว่าใครเป็นใครน้องให้มันรู้ว่าใครเป็นใครน้อง ให้มันรู้ว่าใครเป็นใครน้องเออให้มันรู้ให้มันรู้เออนั่นแหละเอาเลยเลยบอกกันเลยบอกกันเลยบอกกันเลยพี่พันยาชิวๆน้องเฮ้ย
เฮ้ยพี่หลังพี่
โอ้
หลั
มันมาจากล่างตอนไหนวะ
ง
ไปกันต่อ ว้าวโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไหนน้อง มันอยู่ตรงไหนบ้างอยู่ตรงไหนบ้าง มันอยู่ตรงไหนบ้าง เฮ้ยข้างล่างเหรอเสียวหลังจัดอะตอนเนี้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดน เพื่อนโดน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  โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยไอ้แกเป็นใครนี่ แกเป็นใคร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 โดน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 กูไป
อีโมจิเท่อะ
ออกมา เฮ้ยเจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมากน้องมันเจ็บมาก หนูข้ามมาหนูข้ามมาพี่ไม่มีอะไรที่จะกัน ไว้น้องโอเคมาพร้อมนะ พร้อมก็ไปกันต่อ โอ้ยกูเกือบตาย โอเคมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ข้างในบ้านเหรอเฮ้ยมันจะนึ่งเก็บสามไม่ได้ เราไม่ให้หรอกข้างล่างปะ ได้ครับเอ้ยแต่ตีพี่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 กูตกไปกูตายได้แน่ตอนนี้โอเคพันยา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  พันยาพันยาเสร็จแล้วก็ไปตัดต่อ
เอ๊ะอยู่ในบ้าน
เฮ้ย
ได้
เย้ อย่านะเว้ย เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนเผื่อมาเผื่อมาเฮ้ยยังไม่มายังไม่มา เฮ้ยเฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บฝั่งขวาขวาสุดเลยขวาสุดเลยกระโดดกระโดดอีกกระโดดอีกน้องกระโดดกระโดดเร็ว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 กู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  มันไม่กระโดดให้เว้ย เฮ้ยขวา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 บ้าน โอ้โหยิงอย่างแม่นเลยกู ข้างล่างข้างล่างน้องข้างล่างจะตายแล้วน้องน้องจะตายแล้วข้างล่างเลยน้องไม่รับเยอะไอ้สวยได้ต่อได้ต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนอ้าวโอ้โห เพื่อนยิงล้มอีกหนึ่ง
Double kill.
เอ้ยอยู่กับนู้นแหละเอ้ยอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นเหรอ เออไอ้ดิ
เฮ้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ฝั่งนู้น
แน่ ชุบชุบก่อนนะชุบก่อนนะชุบก่อนนะ
เสียงมันดัง
เฮ้ยเจ็บมาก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 เจ็บแบบเจ็บมากไปดิกูเล่นกับมึงได้ทั้งวันนะเพื่อนมา มาโนชุบชุบต่อชุบต่อ เฮ้ยเฮ้ยมันน่าจะอยู่ข้างล่างแล้วปะ นี่เป็นไงแล้วโอ้ย เอาวะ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 ไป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 กันต่อไปกันต่อไปกันต่อ โอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะอุ้ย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 น้องน้อง
เฮ้ยพี่ระวัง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 
เฮ้ย150นะ150นะหนูมีเอวอลปะ เอามีโคโน่ยุบในโคโน่ทีหนูเออ
มันวิ่งเพลินเกิน
ลบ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  ผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆละแปลกๆละผมเห็นอะไรแป๊บๆข้างล่าง ฮะ ทำไมระเบิดมันเฮ้ยมันปรับใหม่ปะเนี่ยระเบิดอะ โอเค เฮ้ยอะไรอะกูโดนอะไร มาเลยมาดิ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะด่านนี้ยังไงต่อยังไงต่อ เฮ้ย ยี่หัวเจ็บมาได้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  เจ็บมาได้น้องเฮ้ยเฮ้ยมันไปตรงกลาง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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ ไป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  เฮ้ยทำไมกูยิงมันเข้าน้อยจัง ใช่ใช่ใช่ใต้พี่เลยใต้พี่เลยน้อง เฮ้ยตึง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 
มันสแกนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน เอาน้อง เอา
พี่ข้างหลัง
ไม่ได้น้องชาย ออกมาสิ ออกมาสิเฮ้อเฮ้อ ออกมาเหลือเองกับข้าแล้วเฮ้อฮ่าฮ่าใครจะอยู่ใครจะไปไว้มึงก็กูแล้ววะเพื่อนเฮ้อฮ่า หรือมันออกมาจากไอ้วอลแล้ววะเอาอย่าง เอา โดดไปอย่างเงี้ยเหรอ ไป เดอะแบก ของแท้
ระวัง
เอ้ย เรียบร้อยนะเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮิ ไปกันต่อ เฮ้ยชุบเพื่อนก่อนเดี๋ยวพี่ไปชุบเอ้ยชุบเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวได้ยินอะไรแบบ ว้า ขบวนน้องขบวนเออนั่นแหละสวย เฮ้ย แกมันใครนี่แกมันใครแกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนี่ โอเค เหมือนมาอยู่ข้างล่างผมอีกตัวหนึ่งนะทุกคนใช่ปะ เพื่อฟันเลยเฮ้ยจับประตูอ้าวไม่อยู่อยู่นี่อยู่นี่รับมันเฮ้ยมาน้อง ไม่เองไม่เลย เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เออโอเค ได้เล่นน่ะได้เล่นน่ะได้เล่นน่ะเล่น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 น่ะ เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆละแปลกๆละบน ไหนอะอ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหัวแป๊บๆเห็นหัวแป๊บๆหัวแป๊บๆโอ้กระโดดอย่างงี้โอ้ยเกือบตายมันเกือบตายมันเกือบตายนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอ้าววันงั้นนะวันงั้นนะเหมือนจะมีระเบิดว่ะ เหมือนจะมีระเบิด เอ้ยนี่ไงลองระเบิดอะน้องเป็นไงโอ้โหอย่างแม่นอะ แตกสวยน้อง เฮ้ยน้อง ข้างล่างข้างล่างนู่นข้างล่างนู่น เฮ้ย ยิงมัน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 เออสวยน้อง เยี่ยมเดี๋ยวดิมีเพื่อนมาช่วยเปล่าเฮ้ย เฮ้ยสงสารจังอะไม่มีเพื่อนมาช่วยเลยโลเพื่อน เออ
Blood.
ฟิว เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆละแปลกๆละแปลกๆละ บ้านเรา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 ตัวนึงบ้านเราตัวนึงบ้านเราตัวนึง แตกแตกแตก โอเคอ้าวบักนี่บักนี่อยู่ไหน มาน้องเฮ้ยพี่จัดให้หมดละโอ้โหข้างบนเหลือ1 ล้านไลค์ก็ได้1 ล้านไลค์อ่ะ
อีก 100K
บอกเลย 1 ล้านไลค์อ่ะ คือเดี๋ยวหน้าขาวไปเลยหัวขาวด้วย เฮ้ยเอ้ยมึงใครเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนกูนี่
แลนพี่หายไปไหนครับ
เฮ้ย มันจะเอาพี่ โอ้โหข้างล่างเต็มเลยข้างล่างเต็มเลยข้างล่างเต็มเลยน้องข้างล่างเต็มเลยโอ้ข้างบนก็มี หุยตอนนี้มันเอาตึงเลยว่ะ ทุกคน ตอนนี้มันเอาตึงเลย อุ้ย
Blood.
เฮ้ยตอนนี้มันเอาตึงเลยมาดิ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 น้อง พี่สะซีซับให้เอ้ยเอ้ย
ตรงหนูกำลังวิ่งไป
โอ้โหไม่ได้ว่ะที่มันแคบจัด โอ้โหยังไม่โดน มันต้องใส่ยันหรืออะไรไปสักอย่างนึงแน่ๆเลยว่ะทุกคน ทำให้ผมยิงไม่โดนเว้ยจริง อย่างนี้มันต้องล้างคำสาปเราเปล่าวะ โอ้ยเล็งซ้ายไม่ออกพอเล็งขวาปุ๊บมันออกปั๊บโอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงใครนี่ โอเค เฮ้ยระเบิดใคร มันจะไปชุบเพื่อนมันจะไปชุบเพื่อนมันจะไปชุบเพื่อน โอเคยิงมันยิงมันยิงมันเอามันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ไหนเพื่อน เอ้ยชนะเว้ย
ครบแล้วนะพี่
เดี๋ยวอันนี้ก่อน ร้านแล้วเหรอ
ครบแล้ววอวอ
เวลาแล้วเหรอเฮ้ยอันนี้เรา
ล้านแตก
โอ้โห
หน้าขาวขาว
เอาละโอเคดิกอันนี้ก่อน เอานะเอาละนะ เอาละนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่พอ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 เทลงมาอีกเทลงมาอีกเรื่อยๆ เทลงมาอีก อะไรนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหัวสองนัดโอ้ไม่กอด แล้วพี่ยังสุดเลยน้อง เอามาเอามาน้องเอามาน้อง ไอ้หัวอีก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 
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
หัวอีกเอาดิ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 มันคงจะไม่มี skill ชุบตัวเองแล้วน้อง เออสวยน้อง เฮ้ยเสียงอะไรนี่
ครับ
หวัดดีเพื่อน <laughs> ไม่ท่ายังปั่นอะ แต่ work คือเจ้าหน้านี้ว่ะหน้านี้ไปขายอยู่ฟ้า อยากได้ตาเตอร์ work ว่ะ เฮ้ยขวาขวาน้องมีขวานะ
ห้องสายไฮหรือสายนักแข่ง
เออ
ขายอยู่ครับ
สายไฮหรือสายนักแข่งคืออะไรอ่ะมันมีสายด้วยเหรอเล่นปกติอ่ะเล่นสี่เล่นแบบปกติอ่ะ ว้า ระเบิด หุย
Triple kill.
เฮ้ยขอบคุณครับอาหารให้อาหารลิงนะครับ ให้อาหารลิงกูเป็นลิงซะแล้ว
First blood.
เอาวะ เฮ้ยน้อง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 กลับบ้าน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  help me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 
มานี่เร็ว
มัน เอ๊ะ ไม่ตายเร็วจังวะ เฮ้ยเจ็บมาได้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  เจ็บจัดเลยนะเจ็บจัดเลยนะ เฮ้ยกูนึกว่ากูถือปืนอยู่โอ้ my god นึกว่าถือปืนอยู่เมื่อกี้ เฮ้ยเฮา เฮ้ย คุยแรงจังอ่ะปืนนี่เฮ้ย คุยปืนนี่แรงมาก เฮ้ยแล้วไม่ Skibidi what the ไม่มีได้ไงวะเฮ้ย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  โป กูเจอโป กูเจอโป เป็นตาสุดท้ายที่แบบสุดขั้วมาก เฮ้ยอยู่นู้นอยู่นู้น โอ้ น้องแล้วมันก็ยิงทะลุเชื่อมอินเตอร์ วัด โอ้โห โอ้ กูนึกว่าปืนกล ใครจะไปสู้ครับลูกพี่ แม่งยิงมาลัวกูปืนกลกูเอ็กสไน